สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะบาทกราบ กราบเตกมาปรับตองเงือก็จำเงือบเด้อบาทกราบตุนุหอยบาท ปิมปิมเปียมไป เปรียจันนรา เปรีย จันเปรียจันทรา เปรียมหาอุดม เปรียจันสวยสะ สวยอภิรม เปรียมหาอุดม พงลือพิเมียเมีย ปิมปิมเปียมไป เปรียจันนรา เปรียจันทรา เปรียมหาอุดม เปรียจันสวยสะ สวยอภิรม เปรียมหาอุดม พงลือเมียเมีย ปิมปิมเปียมไป เปรียจันนรา เปรียเลี้ยงจันทรา เปรียมหาอุดม เปรียจันสวยสะ สวยอภิรม เปรียมหาอุดม พงลือเพียเมียเมีย อาบาท เงือบาทเงือบเงือบเงือบ อาลูกเพียอารามประจำ
เออ ចាំពង្វិល
อาบุญบิลพองบาท เอออา
មាន អ្នកនាំ
หนูเด้อบาท เตกมากไล่ตาสมิกกล่าวสมิกเนี่ยนะมันบานมือ จำจำตอนนู้นก็จำปะไอประกับตีนเด้อบาท อาบาทนึงต่อตัวก็แบโม แบคังตะโบงบาทอ่ะโยคังตะโบงเลยอ่ะ ลูกพยาจำบิลอ่าตีนเด้อบาทมากันมันปรับไหม
ជីក្រាបប្រទីនអូនយ៉ាងនេះ
กราบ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 ตีนกราบกราบกราบตามเปียกกราบ
อาบาทโปรไฟกราบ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 
เออก็
เออ ปิมปิมเปลี่ยนไป เปรียจันดารา เปรียเนียงจันทรา เปรียมหาอุดม เปรียจันสวยสะ สวยอภิรม เปรียมหาอุดม ปงดือพิเมียเมีย
កបេចឹងនោះកបា
ปิมปิมเปลี่ยนไป
កបេឲ្យវា ឆេះវាស្រក់
ព្រះចន្ទ
อ่ากึ่งกลางกึ่งกลางเจ้าให้ตาม
ព្រះ
โอนนาพอกีทาโอนโนสรอยไอ
នាង ចន្ទ្ร ា ព្រះ មហា ឧត្ត ម
โอ้ ចុះទៅចឹងនោះ ក៏បាន
ព្រះច័ន្ទសវើយសកសវើយអភិរម ព្រះមហាឧត្តម
โอน
គង់ឌឺ
โอนโจดตีน តែណា
ពៈ មៈ មេ
จอดติด
ពីម ពីម
จอดได้ติด
โอ้ยโจด
เปลี่ยนไป
តែ โอ้ยมืออย่าง យើងអូន
ព្រះ ចន្ទ រា
เออនោះគេថា អូន
ព្រះ នាងចន្ទ្រ
អឺចុះ
ា
ทำไมเอาแต่ លួត
ព្រះ មហាឧត្តម
វាមិន ទៅលួត
ព្រះច័ន្ទ សវើ យសក
ទ េ
សវើយអភិរម ព្រះ មហា
ครับ យើង អូន
ឧត្ត ម គង់លឺភិមៈមៈ อ้าว เงือบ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  อ่าแล้วก็แบโมขังไร้บาท